Mazda สอง วันนี้เข้ามาแล้วนะครับกับคันนี้เลยเป็นตัว Mazda สอง ออกใหม่ป้ายแดงนะครับคันนี้เกือบ หกแสน เลย วันนี้ราคาเหลือเพียงแค่ สามแสน กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับลูกค้าผ่อนเริ่มต้นนะครับหลักพันนะครับจะผ่อนเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หกถึงเจ็ดพัน ตลอดทั้งสัญญานะครับผ่อนแบบตลอดทั้งสัญญานะครับลูกค้าไม่แบบเป็นขั้นบันไดหรือดอกเบี้ยบอลลูนเลยนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่ชื่นชอบนะครับในส่วนของตัวรถเก๋งนะครับ Mazda นะครับตอนนี้ของเข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าลูกค้าเรียกร้องเข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมจะพามาชมนะครับพามารีวิวนะครับในส่วนของตัวคันนี้แบบละเอียดยิบเช่นเคยนะครับลูกค้าเดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้ากันก่อนดีกว่านะครับมานะครับในส่วนตัวกระจังด้านหน้านะครับลูกค้ากระจังด้านหน้าจะได้เป็นกระจังสีดำนะครับตัดกับตัวรถสีเทาเข้มสวยๆแบบนี้เลยนะครับมาพร้อมกับโลโก้ Mazda นะครับที่เป็นสีเทาโครเมียมสวยๆแบบนี้เลยนะครับอยากจะบอกว่าสเกิร์ตนะครับคันนี้แต่งมาให้เป็นรอบคันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมาดูในส่วนตัวไฟด้านหน้ากันบ้างนะครับไฟด้านหน้านะครับจะได้เป็นไฟแบบไฮโดรเจนนั่นเองนะครับมาในส่วนตัวล้อแม็กกันบ้างคันนี้ จะทรงลงแม็กมาให้เป็นที่เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับมาถึงในส่วนตัวกระจกมองข้างกระจกมองข้างนะครับจะมีไฟเลี้ยวมานะครับมาให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวพาชมด้านหลังกันบ้างนะครับว่ารอบคันนะครับน้องให้อะไรกันบ้าง นี่เลยนะครับด้านหลัง ด้านหลังก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับสวยๆแบบนี้เลยเดี๋ยวอมพาชมนะครับที่เก็บสัมภาระก่อน ก็แล้วกันนะครับก่อนที่จะ โอเคเปิดไม่ได้ <laughs> นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพาชมด้านในตัวรถก่อนก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวพาชมด้านในตัวรถนะครับว่าน้องให้อะไรกันบ้างนะครับอยากจะบอกว่านะครับด้านในนะครับคันนี้ค่อนข้างที่จะพรีเมียมพอสมควรเลยนะครับว่าเพราะว่าน้องได้เป็นเบาะสีน้ำตาลเข้มแบบนี้เลยนะครับเป็นเบาะหนังสีน้ำตาลเข้มลูกค้านะครับและตะเข็บด้ายนะครับเป็นสีเดียวกันกับสีเบาะด้วยนะครับตัวรถก็จะออกเป็นสีทูโทนหน่อยนะครับเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับตัดกับตัวรถสีดำแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนตัว คอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะครับคอนโซลด้านหน้านะครับลูกค้าจะเป็นโทนสีดำนะครับทั่วทั้งคันแบบนี้เลยนะครับในส่วนตัวคอนโซลด้านหน้านะ นะครับแล้วก็ระบบแอร์นะครับจะได้เป็นระบบอัตโนมัตินะครับลูกค้าระบบอัตโนมัตินั่นเองนะครับในส่วนของตัวปุ่มควบคุมแอร์นะครับก็จะมีด้วยกันถึงสามปุ่มแบบนี้ลูกค้าสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยนะครับลูกค้าอันนี้ก็จะเป็นนะครับไฟฉุกเฉินนะครับสามารถนะครับกดได้ปกติเลยแล้วก็ในส่วนของตัว หน้าจอแสดงผลนะครับมีมาให้นะครับเป็นระบบสัมผัสนะครับเช่นเดียวกันนะครับเดี๋ยวพามาดูในส่วนตัว เกียร์กันด้วยนะครับถ้าเป็นเกียร์คันนี้จะได้เป็นเกียร์ออโต้นะครับแล้วก็เป็น เบรกมือนะครับเป็นระบบอัตโนมัติแล้วก็มีฟังก์ชันนะครับระหว่างคนขับแล้วก็ ฝั่งคนข้างคนขับด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับฟังก์ชันตัวเปิดเพลงนะครับหรือว่าฟังก์ชันต่างๆก็สามารถนะครับ กดได้เลยนะครับในส่วนของตัวหน้าจอนะครับลูกค้าสามารถนะครับฟังวิทยุเชื่อมบลูทูธนะครับฟังเพลงได้ตามใจชอบเลยนะครับเดี๋ยวอมพามาชมในส่วนของตัวพวงมาลัยกันบ้างนะครับคันนี้จะได้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction แบบนี้เลยนะครับเป็นพวงมาลัย multifunction ฝั่งนี้ก็จะเป็นที่อ่าเป็นไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็เป็นในส่วนของตัวไฟสูงนะครับไฟต่ำนะครับลูกค้าแล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับที่พวงมาลัยนะครับไม่ว่าจะเป็นที่เพิ่มเสียงลดเสียงนะครับแล้วก็ระบบสั่งการด้วยเสียงนะครับ แล้วก็มีปุ่มนะครับกดเพลงถัดไปนะครับปุ่มรับโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นปุ่มที่ปัดน้ำฝนนะครับในส่วนตัวกระจกมองหลังนะครับมีมาให้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นไฟนะครับสามารถเปิดปิดได้ปกตินะครับในส่วนตัวตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่บังแดดนะครับมาพร้อมกระจกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแบบนี้เลย อึ๊บนะครับมีทั้งสองฝั่งนะครับทั้งฝั่งคนขับแล้วก็ฝั่งข้างคนขับแบบนี้นะครับ โอเคนะครับในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นหน้าจอนะครับแสดงผลนะครับในส่วนตัวความเร็วนะครับปกติเลยนะครับ มาในส่วนตัวฟังก์ชันนะครับข้างประตูฝั่งคนขับกันบ้างว่าได้อะไรกันบ้างนะครับตรงนี้ก็จะเป็นที่ล็อกนะครับเอ้ย ที่ล็อกที่ปลดล็อกนะครับของกระจกนั่นเองนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นที่นะครับปรับ ขึ้นลงนะครับของกระจกนะครับอันนี้ก็จะเป็นที่ปรับกระจกมองข้างนะครับสามารถปรับได้นะครับตามระดับระดับที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะครับในส่วนตัวตรงนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันนะครับเบื้องต้นนะครับของประตูฝั่งคนขับนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมในส่วนของตัว เบาะด้านหลังกันบ้างนะครับ มานะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับในส่วนของตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างนะครับว่าได้ประมาณไหนกันบ้างนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นในส่วนของตัวเบาะนะครับสีน้ำตาลนะครับเบาะหนังนะครับพรีเมียมพรีเมียมแบบนี้เลยนะครับ พื้นที่ค่อนข้างที่จะกว้างพอสมควรเลยนะครับลูกค้าสามารถนะครับนั่งได้ประมาณ สองถึงสาม คนกันเลยทีเดียวนะครับ สองถึงสาม คนเลยนะครับ สำหรับในส่วนของตัวพื้นที่ด้านหลังนะครับ สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่สนใจคันนี้นะครับก็สามารถนะครับโทรเข้ามาติดต่อนะครับหรือนะครับเดี๋ยวอมจะทิ้งนะครับในส่วนตัวช่องทางนะครับบ้านเขียวไว้ให้นะครับลูกค้าเป็นช่องทางบ้านเขียวสามารถแอดนะครับบ้านเขียวเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะครับหรือลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับสามารถนะครับทิ้งคอมเมนต์นะครับหรือคอมเมนต์นะครับใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวยังไงอมจะติดต่อกลับเข้าไปอีกทีหนึ่งนะครับหรือลูกค้าท่านไหนอยากให้รีวิวคันไหน รุ่นไหนนะครับสามารถแจ้งขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวแบบละเอียดยิบนะครับละเอียดแบบละเอียดจริงๆเลยนะครับของคันนั้นให้ลูกค้าได้รับชมรับฟังนะครับสามารถคอมเมนต์แจ้งได้เลยไม่ว่าจะเป็นรถเก๋งนะครับสี่ประตูห้าประตูนะครับหรือจะเป็น เอส ยู วี พี พี วี นะครับเจ็ดที่นั่งนะครับรถกระบะนะครับตอนเดียวนะครับแคปสี่ประตูเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับตัวเตี้ยยกสูงลูกค้าสามารถคอมเมนต์แจ้งขึ้นมาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปรีวิวนะครับแบบชัดๆให้ลูกค้าได้เห็นกันเลยว่านะครับแต่ละคันได้อะไรกันบ้างนะครับในส่วนของตัวคันนี้นะครับ Mazda สอง ที่ผมแจ้งเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนาะนะครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น เท่านั้นเองนะครับรถนะครับของทางร้านนะครับมีในส่วนของตัวนะครับประกันศูนย์ให้นะครับประกันศูนย์ประกันห้องเครื่องประกันอ่าเกียร์นะครับลูกค้าแล้วก็ที่สำคัญอยากจะบอกว่านะครับมีในส่วนของตัวประกันโครงสร้างให้ด้วยนะครับว่านะครับไม่มีชนหนักน้ำท่วมไฟไหม้พลิกคว่ำกลับไมล์แน่นอนนะครับถ้ามีทางร้านยินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะครับถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วแล้วตรวจพบนะครับนะครับในส่วนของตัวคันนี้นะครับลูกค้านะครับไม่จำเป็นต้องดาวเป็นแสนนะครับคันนี้ลูกค้าสามารถนะครับออกรถเพียงแค่ใช้แบงค์สิบแบงค์เดียวได้เลยนะครับขอเพียงแค่อาชีพชัดเจนตรวจสอบได้นะครับแล้วก็มีเครดิตประมาณหนึ่งปีขึ้นไปนะครับสามารถใช้แบงค์สิบแบงค์เดียวในการออกรถได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะคะลูกค้าเดี๋ยวผมต้องขอลาไปแล้วนะนะครับสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจก็สามารถโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง หนึ่ง ศูนย์ เก้า ศูนย์ สอง เก้า หนึ่ง หรือแอดบ้านเขียวเข้ามาที่แอดห้าห้าห้า บี มีแอดด้านหน้า ห้าสาม ตัวแล้วก็ บี หนึ่ง ตัวนะครับสำหรับคลิปหน้าอมจะพาไปชมคันไหนก็สามารถติดตามไว้ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปแล้วนะครับบ๊ายบายนะ